สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆกับขนมเทียนแก้วกันค่ะ ไว้ไหว้ช่วงเทศกาลตรุษจีนเนาะ ก่อนที่เราจะไปทำฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ค่ะ เริ่มต้นเราใช้แป้งมันนะคะ สองร้อย กรัมใส่ลงในกระมังค่ะ ตามด้วยแป้งเท้ายายม่อมอีก เจ็ดสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แล้วก็คลุกทุกอย่างนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ ค่อยๆทยอยใส่สลับกับการนวดค่ะ ค่ะ เราก็นวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะ นวดให้แป้งและน้ำเขาละลายเข้ากันดีค่ะ ค่ะ สำหรับขนมเทียนแก้วนี้ไส้นะคะ เอ่อ ตัวไส้เอ๋ไม่ได้ทำให้ดูเนื้อ เพราะว่าเคยทำไปแล้วคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาคลิปมาแปะไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานวดเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็กรองค่ะ กรองเพื่อเอาเศษฝุ่นเศษผงออกนะคะ บางทีแป้งที่เรานวดเนี่ยเขายังละลายไม่หมดเนาะ เวลาเรากรองเสร็จแล้ว เวลาที่เรากวน เอ่อ กวนตัวแป้งเนี่ย แป้งเขาก็จะเนียนมากขึ้นค่ะ ค่ะ เราก็กรองใส่กระทะลงไปแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราใส่น้ำมันพืชลงไป สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เป็นน้ำมันที่เราปรุงอาหารนี่แหละค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำเขาขึ้นตั้งไฟค่ะ เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเนาะ กวนเขาไปเรื่อยๆ อย่าทิ้งเตานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาจะไหม้ติดก้นกระทะนะคะ กวนเขาจนแห้งเหนียวเลยค่ะ แป้งเขาก็จะเกาะเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ยิ่งกวนนานเนี่ย เอ่อ แป้งเขาก็จะยิ่งเหนียวจะกวนยากนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ใจเย็นๆ ค่อยๆกวนไปค่ะ ค่ะ พอเขาเริ่มแห้งแบบนี้แล้วนะคะ เราปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราปิดไฟแล้วเนี่ย ความร้อนก็ยังอยู่เนาะ เราก็พลิกแป้งไปมานิดนึงค่ะ ให้แป้งบางส่วนที่เขายังไม่สุกเนี่ยสุกดีก่อนเนาะ หลังจากนั้นเราตักขึ้นใส่ชามค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปห่อไส้กัน คลิปไส้เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะแปะไว้ให้ด้านบนเนาะ ค่ะ เราก็ทาน้ำมันที่ถาดก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาแป้งที่ห่อเสร็จแล้วมาวางบนถาดค่ะ เวลาห่อนะคะ เพื่อนๆก็จับเขาดึงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ห่อ เราจะห่อในขณะที่แป้งเขายังร้อนอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งเขาเย็นแล้วเนี่ยจะห่อยากมากๆเลยค่ะ แป้งเขาจะไม่ติดกันเนาะ ค่ะ ตัวไส้นี้ก็ที่เราทำไว้แล้วนะคะ ค่ะ เราก็ดึงแป้งยืดออกมาแบบนี้เลยค่ะ จะทำให้ห่อง่าย แป้งค่อนข้างจะร้อนนะคะ เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงเนาะ ค่ะ เราก็ห่อเขาแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะห่อเขาง่ายๆแบบนี้ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย แล้วเราก็วางไว้บนถาดนะคะ ค่ะ ก็ยืดแป้งแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาตัวไส้ไปห่อ ค่ะ ก็ทำง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ค่ะ เราก็ทำจนเสร็จเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาห่อขนมกันค่ะ ตัวใบตองนะคะ วิธีการตัดอยู่ในคลิป เอ่อ ขนมเทียนใบเตยมันม่วงนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวแปะคลิปไว้ให้ท้ายคลิปนี้ หลังจากนั้นทาน้ำมัน น้ำมันพืชนี่แหละค่ะ หรือน้ำมันหมูก็ได้ ที่ใบตองเขาจะได้ไม่ติดเนาะ แล้วก็พับใบตองเป็นกลวยทำตามภาพเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็พับเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็พับทบกัน ในส่วนที่เกินเนี่ยเพื่อนๆจะตัดออกก็ได้ หรือว่าไม่ตัดก็ได้ จะพับแบบเอก็ได้ค่ะ เอไม่ได้ตัดนะคะ ค่ะ เอเองก็ห่อขนมเทียนไม่สวยนะคะ เพื่อนๆก็เราก็อาศัยห่อแบบนี้เนาะ แล้วก็ที่บ้านเราทำกินเองค่ะ เราไม่ได้ทำขายเนาะ ค่ะ เราก็น้ำมันทาที่ใบตองนะคะ แล้วก็ทำใบตองเป็นกลวยค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านฝั่งที่แข็งๆเนี่ยค่ะ เราจะพับเป็นกลวยแบบนี้ แล้วก็วางตัวขนมลงไป แล้วก็พับใบตองตามภาพเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปด้านใต้ ทำตามภาพเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันค่ะ เราจะนึ่งนะคะ เอ่อ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อนๆไฟกลางเนาะ ก็นึ่งไปน้ำต้องเดือดก่อนนะคะ ก่อนเอาขนมลงเนาะ อันนี้ก็นึ่งเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ก็จะได้ตามภาพเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเนื้อขนมข้างในกัน ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งจะนำขึ้นจากเตามาร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อขนมก็เด้งดึงใสประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู เอ่อ ไส้ข้างในกัน เราจะมาตัดดูไส้ข้างในกันนะคะ อันนี้เป็นไส้เค็มเนาะ อันนี้เป็นไส้หวานค่ะ เอ่อ ตัวเนื้อขนมก็จะหนุบๆหนับๆเคี้ยวนุ่มเลยค่ะ ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับเมนูขนมเทียนนะคะ เพื่อนๆที่เขานิยมทำกันเนาะ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วฝากทางเพจ Krua Maenai ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ